ค่ะ เรามาทำหน่อไม้ดองกันไว้กินกันที่บ้านง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นก็นำไปปอกเปลือกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วนำมาสับนะคะ สับสับสับเสร็จแล้วเราก็ฝานเอาเนื้อมัน ความหนาความบางก็แต่พอเหมาะนะคะ ค่ะเขาไม่มีก็ทำการสับนะคะ แล้วก็ฝาน ค่ะ อันนี้ก็ไม่มีก็สับเสร็จแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำสะอาดนะคะ แม่หมี่จะนำไปล้างน้ำให้สะอาดหนึ่งน้ำ นะคะนี่ก็ล้างน้ำ หลังจากล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ ก็จะทำการแช่น้ำไว้อีกหนึ่งคืนนะคะ อันนี้คือแม่หมี่นำมาแช่น้ำนะคะ เทน้ำท่วมแล้วก็เอาจาน แม่หมี่จะใช้กดไว้ไม่ให้มันลอยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าแม่หมี่ก็จะนำมาล้าง อีกสองน้ำนะคะ นี่คือแม่หมี่ล้างแล้วนะคะสองน้ำ เพื่อเตรียมไปที่จะคลุกเคล้ากับเกลือนะคะ อันนี้ก็นำมา คลุกกับเกลือนะคะ เกลือแม่หมี่จะใช้เกลือเม็ดนะคะ เกลือเม็ด หน่อแม่หมี่ก็วันนี้ประมาณเกือบจะสามกิโลแล้วล่ะค่ะ ก็จะใช้เกลือเม็ดอยู่ประมาณสองช้อน โต๊ะ สองช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะสองช้อนครึ่งนะคะ แม่หมี่จะไม่เอาเค็มนะคะ ค่อยๆคลุกเคล้าไปทีละนิดค่ะ เพื่อที่จะให้เกลือมันเข้ากัน ได้ดีนะคะ คลุกเคล้ากันจนเสร็จ เรียบร้อยก็ อันนี้คือแม่หมี่คลุกเคล้าเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วก็นำไปใส่ขวดโหลไว้แบบนี้นะคะ ใส่ขวดโหลแล้วก็ เทน้ำใส่ ให้มันท่วมหน่อนะคะ หลังจากเทน้ำใส่หน่อให้มันท่วมหน่อแล้วก็ทำการปิด ปิดฝาให้แน่นไม่ให้ลมเข้านะคะแม่หมี่จะใช้พลาสติกครอบไว้อีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้อ่าก่อนที่จะปิดฝานะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ลมเข้าไปค่ะ วันนี้เยอะค่ะ ได้สองขวดเล็กอีกขวดหนึ่งค่ะ หน่อที่ทำไว้กินเองนี่ค่ะไม่มีสารพิษไม่มีสารนะคะ ปลอดภัยค่ะ ก็จะขาวสะอาดแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเหลือจากชุดก่อน ไม่มีก็นำมาใส่กระปุกไว้ทำกินต่อไปนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ